ยาย น้องหิวข้าว
ค่ะ
พรป้าพรน้องหิวข้าว
ก็เชิญรับประทานเลยค่ะ
ยาวหิวข้าว
ห้าวันหรือสิบห้าวันเนี้ย
ข้าวก็ไปกินเลย
ป๋าหิวข้าว ป๋าหิวข้าว ป๋า <laughs> ไม่สนใจเลยอะโกรธแล้วด้วย แงพี่จิมหิวข้าว
โอ้ อยู่ <laughs> หาเรื่องอีกแล้วว่าอยู่ข้าวก็มาบอก
เออ
เหยื่อนี่หว่า
เมียหิวข้าว
กินเลย
<laughs> ทำไมไม่สนใจยายดีเลย หันหน้ามาดิ หันหน้ามา <laughs> และแล้วเราก็ทนไม่ไหว มาด้วยความหิวโหยระดับสิบ จัดไปให้เสีย สวัสดีจ้ากินข้าวกันจ้านี่ขนมจีน มีผักด้วยมีสตอ แล้วก็ผักเหลือๆจากเมื่อวาน มากินขนมจีนกันจ้า สวัสดีค่ะ มาแบบรีบๆมาแบบแอบๆ <laughs> แอบมิดมาไม่รู้ ตัวเบลอเลย เก้าโมงครึ่ง หิวแหลกลานวันนี้ แต่จริงๆถ้าไม่มีขนมจีนก็ไม่ได้หิวเท่าไหร่หรอก พอดีมันมีขนมจีน ก็เลยหิว ไปนิดนึง อ่ะ ป้อนลูกชิ้นด้วย มาแล้วมากินด้วยกัน อือหือ เมื่อคืนรีบต้มเส้นเส้นยังแข็งเลย
ไอ้เนี่ยมันกดรับอ่ะ
ฮะ อะไรวะเล็ก เปิดดิ ต้มเส้นแข็งไปนิดนึง แต่ก็โอเค กินได้ว่าเราหิว นี่หนีลงมากินนะเนี่ย
อะไรจ๊ะ
นี่กุลีแพงไหมครับ เอาบุหรี่กับพี่ยี่สิบ
ยี่สิบนะ
วันนี้ปลาหลายลำ เรือหลายลำ แต่ได้ลำแล้วไม่เยอะ ไม่ได้เลยแวบลงมาได้ ให้เพื่อนเกี่ยวทำแทน เลยหนีมากินข้าว เขาก็ชีมา
ทำไมมันช่างไซ
ปล่อยมันดิมีนิดเดียว เดี๋ยวค่อยวิ่งไปช่างแป๊บเดียว จะหมดแล้วเนี่ย
เมื่อเช้ากี่ตัว
เมื่อเช้าสิบเจ็ดตัว เห็นไหมช่างได้แหละ
สิบห้าครึ่ง
แต่เขาปลามันเหมือนคนละรุ่นกันอะมันไม่มีหัวกระเด็นอะ อืม
ไม่มีเยอะแยะ
เรามาดูเขาสามไซส์ เราไปไม้คัดสอง หัวกระเด็นไม่มี สักคำไหม นั่นแหละปลาทูมันได้แค่นั้นแหละ อันนิดเดียว รีบกินรีบกินเดี๋ยวไปทำงานต่อ วันนี้มาเร็วไปเร็วไม่ว่ากันแล้ว
ว่านกินหลายอย่าง
กินกับสตอมันมัน ว่า
ไอ้ไม้ของมันนะมันเรื่องของไซส์เจ็ดจุดหก
ใช่สองไซส์เพราะว่าหัวกระเด็นไม่มี อืมพี่ไปสั่งเองเมื่อกี้ ไอพี่ไปแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว รีบรีบรีบ ไปแล้ว บ๊ายบาย I love you ไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักเธอสลายอยู่ แล้วนะจุ๊บเจอกันใหม่ตอนเย็นนะ หิวปะ
ไม่ไม่หิว
<laughs> บ่ายโมงกว่าไม่หิวเหรอ <laughs> นี่ ไม่ได้กินไอติม ไอติมกับขนมจีนนะ <laughs> นี่ของผัดชีก็มีอันหนึ่งของยายแก้วอันหนึ่ง เป็นพิมพ์กินไม่ได้ไม่สบาย ไปแล้วมาเก็บตกให้ดูคุณผัดชี กินขนมจีนแสนอร่อย บ๊ายบาย